มีนานาหลายคนนะครับ ทักเข้ามาเยอะนะครับ อยากได้ รอกตัวเดียวที่ใช้ได้หลายงานนะครับ วันนี้นะอ้นก็จะมาแนะนำรอกหนึ่งตัวนะครับ กับคันสองคันนะครับ เพื่อใช้สองน้ำนะ ได้ทั้งงานทะเลแล้วก็งานน้ำจืดนะครับผมนะเรามาดูที่ตัวรอกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมรอกเนี่ยจะเป็นเจ้า ชิมาโน่นะครับผมคุราโดนะครับ K นะครับสามศูนย์หนึ่ง เอช จี นะครับผมตัวนี้นะเป็นรอกทรงหยดน้ำนะครับ เบอร์ใหญ่ๆนี่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับเอ่อมันจะมีขา jigging มาให้อย่างนี้นะครับ ซึ่งน้าก็จะใส่แขน jigging นี้นะ แล้วก็จุสาย พี อี สอง สัก สามร้อย เมตรนะครับผมนะ แล้วก็มาประกบกับคันนี้ครับผมคันมือสองรอกเป็นมือสองนะครับ แล้วก็คันก็เป็นมือสองนะครับ คันเป็นเรียวโกะนาวีนะครับผม เป็น bait casting นะ weight พี อี ศูนย์หกหนึ่งจุดห้า นะครับผม ตัวนี้ก็ประกบนะครับ แล้วก็น้าก็เอาไปใช้งาน jigging หรือตกข้างเรือก็ได้นะครับผมนะ แต่ตัวนี้ไม่มีคลิกเสียงนะครับนะอ้นบอกก่อนนะ ก็จะ matte matte อย่างนี้เลยครับ เอ่อ weight นี้นะครับรอกตัวนี้นะครับ weight พี อี สองนะครับสามร้อย เมตรเนี่ยก็ใช้ได้ตั้งแต่อ่าวไทยจนถึงอันดามันเลยนะครับรอกเบอร์ สามร้อย ตัวนี้ สภาพรอกยังสวยอยู่นะครับ มีรอยขนแมวแค่นั้นเองนะครับผมนะ มันจะมากับขารอกแขนคู่อย่างนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับผมเพื่อตัวนี้นะครับเบอร์ สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยน้าก็จะไปเล่นงานชะโดใหญ่ ๆ ได้ ซึ่งถ้าน้าเอามาเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนแขนเปลี่ยนแขนเป็นแขนคู่นะครับ นะ เปลี่ยนแขนเป็นแขนคู่ตัวนี้นะครับผมนะ ก็นะก็จะไปประกบกับคันตัวนี้ได้เลยครับผม ตัวบีทนะครับบีทอ บีทออวอเตอร์นะครับผมนะตัวนี้เป็นคันมือสองสภาพป้ายแดงนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับ tracking ยังครบอยู่ weight สิบ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าน้าเปลี่ยนเป็นแขนคู่นะครับ ไปตกปลาชะโดได้เลยนะครับผมนะเป็นคันเจ็ดฟุตนะครับ ตัวนี้ท่อนเดียวนะครับ อึดๆแข็งๆเลยนี่ เพราะฉะนั้นถ้าน้าซื้อรอกตัวนี้นะครับ กับคันสองตัวนี้ไปนะครับน้าก็จะใช้ได้สองน้ำนะครับ ก็คือจะเป็นงาน jigging หนึ่งน้ำแล้วก็เป็นงานตีตีปลาชะโดได้นะครับผมนะตัวนี้นะรอกนะครับราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมมีแขนคู่ไปให้ด้วยนะครับ ส่วนเจ้าคันบีทตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนคันเรียวโกะนาวีตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมนะรวมขอเอาใหม่ครับ รอกคูราโดตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับคันบีทตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็เรียวโกะนาวีตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมถ้านานารับทั้งหมดนี้นะครับคันสองคันรอกหนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับมี มีค่าส่งคันเบ็ดสองร้อยนะครับผมแต่ถ้าน้าจะรับแต่คันอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะรับแต่รอกอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ารับไปทั้งชุดเลยก็ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บวก สองร้อย นะครับผมจะสดจะผ่อนจะแลกจะเทิร์น ทักมาได้เลยครับ